มาไปลุยกันเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านลับๆนะ อยู่ข้างวิทยาลัยสารพัดช่างธนบุรี ร้านลับๆแต่รสชาติไม่ลับนะ โอ้โห บอกเลยร้านเนี้ย ใช้ได้ทีเด็ดเลย มาแล้วเส้นหมี่แห้งที่สั่งไป โอ้โห หน้าตาน่ากินมาก มาพร้อมกับหมี่เย็นตาโฟ นี่จัดไปเลยสองชาม ไม่รอช้ากดก็ให้ลูกชิ้นเอ็นหมู นี่บอกเลย อร่อย หมูชิ้นนี่นะ จัดเข้าไปนี่ น่าจะเป็นลูกชิ้นปลาซัดตามเข้าไปนี่อื้อหือกลืนน้ำลายเอื้อก เส้นหมี่นี่โอ้โหคลุกเคล้าได้ดี ผสมถั่วเข้าไปนะ รสชาติลงตัวได้ความโบราณสมัยวัยเด็ก ลูกชิ้นกุ้งเขาก็อร่อยนะ บอกเลยมาต้องสั่งชามนี้หมี่แห้ง สูเส้นเข้าไปด้วยความทีเด็ด โอ้โห ฟินกันเลยงานนี้บอกตรง ยกนิ้วเยี่ยม รสชาตินัว feel ถั่วกับเส้น โอเคลงตัว มาแล้วไม่ต้องกลัวความนัวตามมาติดๆนี่เลยเส้นหมี่โฟ โอ้โห จัดไปเห็ดหูหนูขาว ซัดเข้าไปรัวๆ มีความน้ำซุปเข้าไปแทรกซึมในเห็ดหูหนูนะ โอ้โห อุ้มน้ำได้ดีมาก นี่มาแล้วหมึกกรอบ กรอบแน่นอนอันนี้ ซัดเข้าไป โอ้โห กินแล้วนะ ลูกชิ้นเนี่ย twin cam ซัดเข้าไปสองลูกติดเลย ชอบมากร้านนี้ในส่วนตัวนะชอบ แล้วก็โอเคมันแทรกซึมเข้ามาในเส้นแล้วก็เนี่ยได้รสชาติใน feel วัยเด็กอ่ะเหมือนแม่พาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยให้กินตอนเด็กๆอ่ะแล้วชามเนี่ยนะ ก็ไม่ได้แพงนะ ราคาแค่ สามสิบ สามสิบห้า จับต้องได้สบายๆ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับก๋วยเตี๋ยวร้านลับๆ ร้านอยู่ในซอยวัดทองธรรมชาตินะ เข้ามาสุดซอยมองซอยเชียงใหม่ไว้นะ ตรงข้ามล้งหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า นะ ไปแล้ว bye